ขันน็อตออก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Teeraput Channel นะครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการถอดประกอบชุดหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับตัวนี้เป็นรหัส ห้าศูนย์แปด นะครับว่าแนวทางในการถอดนะครับเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้คลิปก็ run ไปเรื่อยๆนะครับก็ติดตามรับชมได้เลยนะครับ
นิดเดียวพอ เข้ากันว่า นั่นอย่าบอกให้ใช้มือไว้ เราเรียก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งง้างอย่าอย่าเพิ่งง้างง้างเนี่ย
ก็อย่าเพิ่ง ยาวๆ
เฮ้ยอย่าลองเด็ด
ร่องกลางร่องกลาง อ๋อเครื่องสุดแล้ว
เจ็บ เบอร์สิบเจ็ด
ยังไม่ออกเลยหรอก
ครับเมื่อถอดในส่วนของชุดหน้าคลัตช์คอมมาแล้วนะครับก็จะมีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ครับอันนี้จะเป็นในส่วนของขดลวดสเตเตอร์ อันนี้มูเล่ อันนี้แผ่นคลัตช์นะครับลักษณะการทำงานนะครับในส่วนของชุดคลัตช์ตัวนี้นะครับเมื่อเราเปิดแอร์นะครับกระแสไฟจะส่งมาที่ชุดขดลวดสเตเตอร์ตัวนี้นะครับแล้วลงกาวที่โครง นะครับด้านหลังจะเห็นว่า มีสายไฟลงกาวที่โครงตัวนี้นะครับขดลวดสเตเตอร์ตัวนี้จะสร้างสนามแม่เหล็ก นะครับโดย นะครับ อ่าลักษณะการทำงานนะครับเมื่อสร้างสนามแม่เหล็กเนี่ย จะสวมเข้าแบบนี้นะ สนามแม่เหล็กก็จะนะครับส่งมาบริเวณผิวของมูเล่ นะครับ ในส่วนของแผ่นคลัตช์ จะอยู่ด้านนอกตรงนี้ นะครับซึ่งแผ่นคลัตช์ กับแกน กับแกนคอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับ แกนตัวนี้นะครับจะ ทำงานนะครับพร้อมกับแผ่นคลัตช์ตัวนี้ นะครับ พูดง่ายๆถ้าเกิดคอมเพรสเซอร์ทำงานแผ่นคลัตช์ตัวนี้จะหมุนด้วยแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานแผ่นตัวนี้จะไม่หมุน นะครับ เมื่อสนามแม่เหล็กนะครับ ออกมาบริเวณนี้นะครับ แผ่นคลัตช์ก็จะถูกดูด นะครับดูดติดจับเข้าไปนะครับบริเวณด้านนี้ ทำให้มูเล่กับแผ่นคลัตช์เนี่ยนะครับถูกหมุนไปพร้อมๆกัน อันนี้คือลักษณะที่คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราปิดแอร์นะครับ แผ่นคลัตช์จะถูกจากออกจากกันนะครับแล้วก็มูเล่จะหมุนอย่างเดียวแผ่นคลัตช์จะไม่หมุนอันนี้ก็เป็นลักษณะการทำงานนะครับของชุดขดลวดสเตเตอร์นะครับชุดคลัตช์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันนะครับว่าอาจจะมีการวิธีการประกอบอย่างไรนะครับ ทีนี้ให้เราสังเกตดูมันจะจะมี mark อยู่ mark ตัวนี้นะครับ จะต้องตรงกับ รูของตัวนี้นะครับ
ว่าไม้นี้มันแต่แรงเลย
ครับ ต้องดูว่าแหวนล็อกมันเข้าร่องพอดีไหมนะครับถ้าเข้าร่องพอดีก็โอเคทีนี้ในส่วนของแหวนล็อกเนี่ย นะครับจะมีที่ด้านที่ ลักษณะที่มน นะครับ เราจะเอาด้านที่มี slope เนี่ยขึ้นนะครับแล้วก็ด้านที่มันคมๆเนี่ยไว้ด้านหลัง ครับโอเคครับ
ได้เก้าบาท เก้าบาท บอกโบนัสมันไม่ได้ เก้าบาท โบนัสเนี่ย ไม่ต้องเล่น ถอน มันหมดแล้วตอน ไม่ด้วย แล้วไม่กู้มาเลยสามสามสามเอง ฟังเสียงเราเป็นสิเปิดเลย
ระยะห่างระหว่างมูเล่กับแผ่นคลัตช์นะครับ ต้องมีระยะห่างนะครับ พอสมควรนะ อยู่ที่ประมาณสองมิล นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดชิดเกินไปนะครับ แผ่นคลัตช์ก็จะหมุนตามมูเล่เลยนะครับ โดยที่ยังไม่ได้เปิดแอร์ แต่ถ้าเกิดอยู่ระยะห่างมันห่างเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ สนามแม่เหล็กเนี่ยนะครับ ต้องใช้แรงในการดูด แผ่นคลัตช์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้การดูดจับเนี่ยไม่แน่น แบบ อ่ะขันแน่นเลย พอ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของการถอดประกอบชุดคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆในการ เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับด้วยตนเองวันนี้ช่อง Teeraput Channel ก็ขอฝากความรู้ดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ